สบายดีแต่ทายสบายดีพี่น้องยามมื้อเช้ามื้อนี้สิไปอัน ไปกินดองพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นกินดองผู้อื่นผู้ไกลดอกพี่น้อง กินดองลุงผู้เจ้าเนาะ บ่แม่นผู้ที่ว่าอันสลัดเพิ่นเอาลงคลิปว่าผู้ใดสิแต่งงานเด้ออันนี้คนละงานกันอันนั้นยังบ่ทันได้เฉลย
ไปชินั่งข้างหน้า
แต่ว่าพี่น้องเฮาน่ะสิกินดองติดต่อกันเนาะ ลุงแล้วก็หลาน สาวขาวสาวขาวงามอยู่ทุกคน
อีแม่
สาวขาวละอาย อีแม่แต่งตัวงามมาดิ
เกิดขึ้นรถอีกบ่แม่
พี่น้องอันอีแม่นะถือเลขอีกแล้วพี่น้องถือบางก้อนนะจักพันถือ5,000บ่
ถึง3,000
เอ้ยบางก่อนเมื่อวานนี่นะสาวร้อยนะเพิ่นฟันพี่น้องเพิ่นฟันว่าอันนี้เพิ่นฟันว่าได้ขี่รถเฮาแล้วก็
เฮานะเมื่อวานน่ะอยู่ดีๆก็ถ่ายรูปรถไอ้เกาะไว้
ฟันว่าได้อันขี่รถเฮาแล้ว และอีแม่นะซื้อเลขเนาะแต่ว่าสาวร้อยผู้ฟันน่ะบ่ได้ซื้ออีแม่ละถือผู้เดียว
ดำอยู่ว่าโอ้ย79มันบ่ออกมันสิออก69 79มันออกแล้วมาแล้วมันออก69อีหลี
ออก69อีหลีมันนั่น69ก็คือเลขเอียนพี่น้อง
บอกเนาะจะนั่นละว่ายังมื้อแลง
ไปเบิดพี่น้องพี่น้องแต่ละคน
บ่ไป
จะเครียดหลายทักทายกล้องนะทักทายกล้องนะ
สบายดีสบายดีไปเด้อพี่น้องสบายดี
มีแต่ผู้สาวเลยพี่น้องยกเว้นอีแม่ อีแม่นะมีเจ้าของแล้ว อันนี้ผู้สาวเนาะอันนี้ผู้สาว อีพ่อก็สิไปเบิดเฮือนพี่น้องยังจงไว้แต่เสาเฮือน
ขนาดรถ
บ่แม่นรถ
ไปเนาะ
คันเดียวพี่น้องทั้งพุ่นกะอันบอต้นเนาะบอต้นแล้วก็เขาสะพอนกับเขาลุงเนาะขายพุ่นแบบว่าเฮ็ดแบบลักษณะแห่เคยนะพี่น้องแบบไปพร้อมกันเนาะ บ่ได้ไปคนละเทื่อ เดี๋ยวอัน เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ะสิหล่อสิงามส่ำใดเนาะ ก็เป็นอันเจ้าบ่าวก็เป็นลุงเฮาแหละทุกคนเป็นอ้ายผู้กกอลีลอของเขาอีแม่เนาะ มาฮอดแล้วทุกคนแต่ว่า เจ้าบ่าวยังบ่ทันได้มา
ถ้าเจ้าบ่าวก่อน
ถ้าเจ้าบ่าวก่อน บ่าวต้นคนหล่อ
สบายดี
เนี่ยทุกคนรถสองคันเนาะ มาฮอด เฮือนดองแล้วแต่ว่า ลุงยังบ่ทันได้มาเนาะเพราะว่าลุงนะเราอยู่คนละหมู่บ้านกันกับเฮา
ม่วงไข่
หมองามเนาะ นี่อันนี้บ้านลุงเฮาเนาะบ้านลุงเฮาอยู่บ้านนาคูพี่น้องบ้านนาคูนาคูแกงกอก เมืองจำพร มาทางนี้เนาะแต่ว่าเฮามาทางพุ่นมาทางเลขที่13ทางพุ่นทุกคน
ขั้นคอยบ่ได้เอางัวมาว่านนี่แห้งก็ได้มาแต่ตี 4เขาให้มาแต่ตี 4
สบายดี
โอ้ยพี่น้อง <laughs> ดองผิดนัด <laughs> ดองนัดกันผิดเวลา
8 โมง
8 โมงตรงพี่น้อง
8 โมง 1 นาที ทำมาหอดเฮือนมาหอดเฮือนเจ้าสาว ฮัดเจ้าบ่าวนี่ยังบ่ทันได้มา
ดองนะกินยามมื้อแลงพี่น้องแต่ว่าเฮามายามมื้อเช้า ผู้กินข้าวมาแล้วก็ใครแน่พี่น้องผู้บ้านได้กินข้าวนี่เนาะพอแห้งอยู่ เพราะว่า เข้าใจผิดกัน
ไปพูดก่อน
เข้าใจผิดกันเล็กน้อยทุกคน
ประมาณ
ขึ้น
ดองกินยามมื้อแลงเนาะเฮาผัดมายามมื้อเช้าแบบ <laughs>
บ่แม่นกินยามมื้อแลงกินตอนอัน4 โมง
เออ การแลงอะแหละ4 โมงไปก็ต้นเป็นตอนแลง
ไปไปไป ขึ้นขึ้นขั้นหนึ่ง
กินหุ่นก่อน
<laughs> ไป <laughs> ไป กินหลายบ่อนก็ได้กินหลายบ่อนไปหลายบ่อนก็ได้กินหลายบ่อน นี่ทุกคนเป็นอะไรครับความรู้สึก
เป็นอะไรก็
แบบว่าดองเนี่ยกิน4 โมงแลง
บ่อยากดอก ปิ้งไก่
คือว่าเว้ากันว่านี่กะแต่ว่าน่าสิเป็นทางฝั่งเจ้าบ่าวแบบเข้าใจผิดทุกคน ก็คือลุงเฮาแหละ แล้วเฮาก็เลยได้มายามมื้อเช้า
ไปบ้านนักคู่บ่บัดนี้
เราแบบคือเผาเนาะคือเผาแบบว่าคือว่าจะกินยามมื้อเช้าอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพอมาฮอดอันเฮือนเจ้าสาวแล้วมากินตอนแลงทุกคน เนี่ยทุกคนแบบเฮาออกจากเฮือนเจ้าสาวเนาะเดินทางไปเฮือนเจ้าบ่าวต่อเพราะว่า มัน นัดกันผิดเนาะ นัดกันผิดมื้อผิดเวลา
4 โมง
เพื่อสิฮอด4 โมงตอนนี้ก็8 โมงเช้า ไปกินข้าวอยู่เฮือนเจ้าบ่าวก่อนทุกคน ก็
พาไปเบิ่งหมู่เลย
สาขาบันจักเลยตอนนี้ <laughs> นี่แหละทุกคน อันนี้เป็นทางไปอัน แกงกอก แต่ว่าบ้านทวิตกับบ้านนาคู่ทุกคนบ้านลุงเขา เขาฮอดบ้านทวิต นี่แหละ เจ้าบ่าวอยากได้อัน
เจ้าสาวแห้ง
เอออยากได้เจ้าสาวแห้งกันเลยแบบว่าฟ้าวแห้งลงเวลา <laughs> บ่แม่นว่าให้ลูกพี่น้องเราเขามาเบิ่งเราก็บ่เครียดดอกเพราะว่าเรามีแต่ยิ้มอย่างเดียวนะสิได้เมียนะ <laughs> ยิ้มยิ้มจนลงเวลา
ลูกมาขาดป่าถนน
อืม แหละทุกคน
จะมาจากปีแล้วบ่ป่าเสีย
ฮอดเฮือนเจ้าบ่าวแล้วทุกคนวันนี้ หลังจาก เอาไปเฮือนเจ้าสาวเนาะเขาก็กลับมาเฮือนเจ้าบ่าวอีกเทื่อหนึง อิหยังนี่นะใส่สอยแขนใหญ่
ใครเนี่ย
เนี่ยทุกคน มาฮอดเฮือนเจ้าบ่าวแล้วแต่เสียงตู้ที่ว่าเฮาได้ยินนี่บ่แม่นเสียงตู้เฮือนลุงเฮาทุกคนเป็น เฮือนอันที่ว่าเขาเจ้ากินดองเฮือนใกล้ๆกันเนาะ แต่ว่าที่สำคัญก็คืองานนี้ เขาเจ้าบ่ได้แห่เคยพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าแห่ไผ่แทน <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าแห่ไผ่จังใดพี่น้อง
บัดนี้ทั้งสอง สมปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็น ผัวที่ เมียแก้ว แน่แล้วก็ควร สัน แม้นยามพังพลาดผิดไป อภัยให้กัน ดวงใจสองจงยึดมั่นต่อคำขวัญ
งานในแห่เจ้าสาวพี่น้อง แต่ว่าเฮามางานลุงเฮาเนาะแต่ว่าอยู่ข้างๆกันเขาเจ้าก็เฮ็ดงานดองเนาะเอ๊ะแม่ย่าจูงเอาลูกไฟ
ดวงใจสองจงยึดมั่นต่อคำขวัญ ผัวเดียวเมียเดียว
โบกมือใส่กล้องให้แน่ งานในแห่เจ้าสาวพี่น้อง <laughs> ปกติเราสิเห็นแต่งานแห่เจ้าบ่าวเนาะงานในงานแห่เจ้าสาว แน่ทุกคนหลังจาก ไปอัน เฮือนเจ้าบ่าวแล้วเฮาก็พาอีแม่เนาะกับป้ากับ อีพ่อแล้วก็แม่สาวลอยเนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวลอยบ่ได้มานำพี่น้องเพราะว่าเพิ่นคาเฝ้าเฮือนส่วนบ่าวต้นก็ไปนำรถอีกคันพี่น้องเขาเจ้าบ่จอดสะพอนก็ไปนำรถคันนั้นก็เลยอันมาแต่ซ้ำนี้พี่น้องมาซ้ำเพนพามาเปิดหูเปิดตาอยู่ซุยเนาะครั้งแรกที่ว่าเขาอีพ่ออีแม่นะครับมาอีแม่เคินยิ้มบ่ฮุบเลยพี่น้องเคินจนเฮ็ดโตบ่ถือ
เรามานำ
<laughs> จนเฮ็ดโตบ่ถือพี่น้องแบบ
เรามาผู้เดียวเรามา
เฮาสิพยายามเว้าไว้พี่น้องแข่งกับเสียงเพลงจะบ่ติดลิขสิทธิ์
จะอยากลองนำคุณบอก
YouTube มันจังตรวจสอบบ่ได้เนาะ สาวแปรเนาะสาวขาวแล้วก็อีแม่แม่บอแอกแม่สาวลอยแล้วก็แม่สาวขาวแม่สาวแวนนั่นแหละคนเดียวกันอีพ่อเนาะอันนี้ก็อ้ายลูกชายของผู้สิเอาเมียเนาะทุกคนลูกชายลงส่วนอันนี้ก็สาวแวนเนาะคนดวงเฮงถือเลขดู <laughs> แต่บ่ดูเท่าอีแม่
เทื่อเดียว
แต่ว่าถือหลายกว่าอีแม่เนาะถือเทื่อเดียวกันและทุกคนเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิไป งานมื้อแลงเลย หลงหลักเงินเขา กันเว้ากะย่านเขาได้ยิน <laughs> บ่แม่นพี่น้อง <laughs> ได้ยินแต่เสียงเพลงพี่น้องมื้อนี้นะบ่จักเพลงหลงมักเมียเขาบ่จักเพลงอิหยังบ่อึดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้องามวันดีพี่น้อง มื้อสันวันดีเนาะมื้อสีวันงามเป็นมื้อที่ว่าเขาเจ้า เอาเป็นมื้อผูกข้อต่อแขนหรือว่าเป็นมื้ออัน สู่ขวัญบ่าวสาวพี่น้องหรือว่าเป็นมื้อที่ว่าเป็นงานแต่งอะไรพี่น้อง <laughs> นี่คือยกตัวอย่างว่าอยู่ทางด้านล่างข้างนี้เนาะก็เป็นงานแต่ง งานแต่งอัน เขาเจ้าอัน กำลังเปิดตู้เนาะเปิดตู้อัน ฟ้อนรำวงสามัคคีกันอยู่เพราะว่า
ตอนเที่ยงแบบนี้เขาก็มากินน้ำตาล
<laughs> แต่ว่านี่เฮามากินหมักตาลเนาะทุกคนพ่อน้องก้อนขึ้นอยู่เทิง แต่ก็บ่ต้นอยู่ตารางเนาะอย่าทิ่มใส่หัวกันเด้อบ่ยามมันมีสายไฟเด้อทางลุ่มเด้อ กันทิ่มถึกสายไฟนี่ก็โอ้เวนอีก ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂ້າມເວລາ ເຮັດແນວໃດເນາະມັນຊິຮອດ ເຮັດແນວໃດເນາະມັນຊິຮອດອັນຊ່ວງ 4 ໂມງແລງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາມາແຕ່ເຊົ້າເນາະ ມາ 8 ໂມງ ມາຜິດນັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຜິດນັດ ແລ້ວບັດທີນີ້ງານດອງບັດ 4 ໂມງແລງ ກໍຕ້ອງໄດ້ຫາກິດຈະກຳຫາຫຍັງເຮັດໃຫ້ມັນ <laughs> ຮອດ 4 ໂມງພີ່ນ້ອງ. ຄືຫວ່າງໃດນີ້ກໍພາອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເນາະ ພາເຂົາປ້າໄປອັນເລາະເປີດຫູເປີດຕາ ໄປເພື່ອຊິໃຫ້ມັນຄ່ຳຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງນັ້ນເບິ່ງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກະເທີນໄດ້ມາແຫຼະ. ຄືຄັນຊິເວົ້າອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍເມືອງຈຳພອນມັນເປັນເມືອງທີ່ວ່າມີແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຄັນເຮົາມາກໍແບບ ມັນມາກະເທີນໄດ້ມາແລ້ວກໍໄປເລາະເບິ່ງອັນນັ້ນອັນນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຂົາອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍໄປຫັ້ນໄປນີ້ຈັກເທື່ອ <laughs> ບໍ່ເຄີຍໄປໃສເນາະ ກໍເລີຍແບບພາເຂົາເຈົ້າມາເລາະມາທ່ຽວ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ເຮົາມາເຊົ້າເຮົາກໍຫາເຮັດແນວເຮັດໃຫ້ມັນຂ້າເວລາໄປນຳ <laughs> ອອກມາກິນໝາກຕານຢູ່ນາ. ອັນນີ້ອ້າຍລູກຊາຍ ອັນລູກຊາຍຂອງລຸງຜູ້ທີ່ເພິ່ນຊິເອົາເມຍນະພີ່ນ້ອງ. ດຽວໃຫ້ອີ່ພໍ່ຜ່າໝາກຕານສູ່ກິນ. ມັນຮ້ອນ ມັນເອົ້າພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງດູ ຂໍເບິ່ງແດ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຍັງອ່ອນ ອັນນີ້ເປັນໝາກຕານຍັງອ່ອນເນາະ ຍັງອອກສີຊົມພູຢູ່.
ນຳໂລດພໍດີກິນ.
ນຳອີ່ພໍ່ນະຊິພໍດີກິນ ແຕ່ວ່າໝວດນີ້ນະກິນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ວິທີສັງເກດໝາກຕານ ອ້າຍລາວບອກເນາະ ອ້າຍລາວບອກວ່າ ຄັນເຫັນມັນແຕກຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕກຈັ່ງຊີ້ນະ ສະແດງວ່າມັນແກ່ ກາບທີ່ມັນແຕກຈັ່ງຊີ້. ດຽວເຮົາຊິຍົກຕົວຢ່າງໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ນີ້ ມັນຈະແຕກແບບນີ້ເນາະ ນີ້ ຄືແນວນີ້ນະ ຄືແບບມັນແກ່ເລີຍ ກິນບໍ່ໄດ້
ກິນບໍ່ໄດ້.
ນີ້ ຄືໂຕນຳອ້າຍລາວເອົາມານັ້ນຍັງບໍ່ແຕກ ເບິ່ງດູ ນີ້ ຜິວມັນລຽບໆນີ້ຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ ແບບຍັງບໍ່ແຕກ ເດ້ໆ ກຳລັງເລີ່ມແຕກ <laughs> ມັນກະແຕກຄືກັນພີ່ນ້ອງ ແຕກເບິດຄູ່ໜ່ວຍເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຈະແຕກຄ່ອຍແຕກແຮງສ່ຳໃດ ກະສະແດງເຖິງວ່າມັນແກ່ສ່ຳນັ້ນ. ຖ້າມັນແຕກບໍ່ແຮງມັນກະບໍ່ແກ່ປານໃດ. ວິທີຜ່າໝາກຕານນະ ຖ້າຜູ້ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຂາຍໝາກຕານປະຈຳ ເຂົາເຈົ້າຊິຜ່າງ່າຍພີ່ນ້ອງ ພັນຈອກໆໆໆ 3-4 ບາດແກະອອກໂລດ. <laughs> ຕົວນຳໄອ້ຕິ່ງເອົາມານັ້ນນະ ຊິພໍດີນີ້ ເອົາມາເບິ່ງດູນະ <laughs> ຜ່າບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ ມັນໝາກຕານມັນອ່ອນໂພດ. ພໍ່ນ້ອງກອນຢູ່ເທິງ ກິນຢູ່ເທິງເລີຍພີ່ນ້ອງ <laughs> ຂຶ້ນໄປເອົາແລ້ວກໍກິນອ້າງໝູ່ຢູ່ເທິງເລີຍ ຖິ້ມລົງມາແຕ່ກາບມັນ.
ງົວກໍກິນບໍ່ໝາກຕານນະ? ໂອ້
ແຖວເຂດນີ້ເປັນເຂດດິນດຳນ້ຳຊຸ່ມພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ນ້ຳຄຳ ນ້ຳຫ້ວຍໄຫຼຕະຫຼອດປີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນີ້ ຢູ່ແຖວເຂດນີ້ ໄຫຼຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດແລ້ງເລີຍ ເພາະວ່າມັນເປັນເຂດໃກ້ກັບ ອັນເຂົາເອີ້ນວ່າບຶງເນາະ ບຶງຫຼືວ່າຊຸຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມີຊຸຍແລ້ວກໍມີພາຍບັກ ທາງເທິງນະຊິເປັນຊຸຍພີ່ນ້ອງ ທາງລຸ່ມຊິເປັນພາຍບັກເນາະ ຊິມີນ້ຳ ເປັນບຶງຂະໜາດໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ພື້ນທີ່ທີ່ວ່າຢູ່ບໍລິເວນອ້ອມຮອບນີ້ມັນກໍເລີຍຊຸ່ມ ເພາະວ່າມັນມີແມ່ນ້ຳຂະໜາດໃຫຍ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ຂີ້ດິນບໍລິເວນອ້ອມແອ້ມນີ້ຊຸ່ມ.
ເອີ້ນວ່າມັນເປັນເບື່ອມເປັນອີ່ຫຍັງແຖວນີ້ ກະລ້ຽງສັດລ້ຽງຫຍັງກະສະບາຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືເຂົາເຈົ້າກໍລ້ຽງແບ້ລ້ຽງຫຍັງ ລ້ຽງແບ້ລ້ຽງງົວ ແລ້ວເຮົາເລາະລົງໄປທາງລຸ່ມນະ ມີຮອດມ້າພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າປ່ອຍ <laughs> ປ່ອຍຄືງົວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຊຸ່ມແລ້ວຫຍ້າມັນກະຂຽວ ກົກໄມ້ມັນກະຂຽວເນາະ ກໍເລີຍແບບວ່າມີຫຍ້າມີຫຍັງໃຫ້ງົວໃຫ້ແບ້ກິນ. ມັນເອື້ອອຳນວຍແບບເກືອບເບິດທຸກຢ່າງແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄັນວ່າມັນມີເປັນເຂດດິນດຳນ້ຳຊຸ່ມ ເຮັດກະເສດກໍໄດ້ ປູກນັ້ນປູກນີ້ກໍໄດ້ ລ້ຽງງົວລ້ຽງແບ້ລ້ຽງຫຍັງກະບໍ່ອຶດຫຍ້າ ບໍ່ອຶດຜັກອີ່ຫຍັງໃຫ້ມັນກິນ. ເຂົາເຈົ້າກໍລ້ຽງປາກັບຫາປາ ຫາປູຫາປາກໍໄດ້ ພວກປາ ພວກໝາກຫອຍປັງກໍມີ. ບ່າວຕົ້ນນະວ່າເລື່ອງຜູ້ສາວ <laughs> ເພາະວ່າຢູ່ຫັ້ນພີ່ນ້ອງ ງານດອງ ງານດອງທີ່ເຮົາໄປຖ່າຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໂຕທີ່ວ່າເຈົ້າສາວອັນ
ບໍ່ໄດ້ ກິນບໍ່ໄດ້
ເຂົາແຫ່ໄພ້ມາເຮືອນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ແກ່ແລ້ວຕົວນັ້ນນະ ເດ້ ມັນແຕກ ມັນເຮົາເບິ່ງມັນແຕກ ແກ່
ແກ່ແລ້ວເຈົ້ານະ.
ກັນຕົວນີ້ມັນອ່ອນໂພດ
ອ່ອນໂພດ.
ນຶກພາບເບິ່ງ ກໍຈະຢາກເບິ່ງວ່າມັນແກ່ສ່ຳໃດ.
ອີພໍ່ອີຜ່າໝາກແຕນ ໝາກຕານແກ່ ຜ່າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ແລະພີ່ນ້ອງ ບ້ານເຮົານະມີແຕ່ສຽງຕູ້ສຽງເພງ ແບບວ່າຢູ່ປະເທດລາວເຮົານີ້ບຸນນະມີຢູ່ຄູ່ເດືອນແລ້ວນະ <laughs> ບໍ່ວ່າຊິເປັນຊ່ວງເຂົ້າພັນສາ ຊ່ວງຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ມີບຸນມີງານມີມ່ວນຕະຫຼອດ. ຄືຊ່ວງອັນເຂົ້າພັນສາກະມີບຸນ ບຸນຊ່ວງເຮືອພີ່ນ້ອງ ມີຕະຫຼອດ ຊ່ວງເຮືອໄຫຼເຮືອໄພ ຄືຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ <laughs> ມີງານດອງມີຫຍັງເຂົາເຈົ້າກະຟ້ອນມ່ວນ. ທຸກຄົນ
ມັນຍົກສອງຂາບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນນະ.
ສັດສີ່ຂາ ແຕ່ວ່າຍົກສອງຂາກໍໄດ້. ຈ້ອງກິນໃບໝາກຂາມ. ແບ້ນະຢູ່ ຖ້າລ້ຽງຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ປ່ອຍແບບນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າຮ້າຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນໄປເຂົ້າຮົ້ວເຂົ້າສວນເຂົາເຈົ້າເນາະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ແຖວນີ້ເຂົາເຈົ້າໜ້າຈະອັນ
ເຂົາລ້ຽງແບ້ຫຼາຍ
ເຮັດຮົ້ວແບບວ່າກັນແບ້ໄດ້ແລ້ວ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າລ້ຽງແບ້ຫຼາຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຖ້າເປັນແຖວເຂດບ້ານເຮົານີ້ ເຂົາເຈົ້າລ້ຽງບໍ່ຫຼາຍກໍຕ້ອງໄດ້ຜູກໄວ້.
ໄປ ໄປໂລດ ໄປໂລດ ຂຶ້ນໂລດ.
ບ່າວຕົ້ນເຄີຍມາເຮັດນານຳລຸງພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍສະໜິດກັນກັບອ້າຍ ເຄີຍມາເຮັດນາຊ່ອຍລຸງ. ຊິມາຄາຢູ່ບ່ອນວ່າຄັນຊັ້ນບໍ່ຫາຜູ້ສາວໃຫ້ນີ້ແຫຼະ.
ຕົ້ນກັບຕິ່ງ
ຕົ້ນກັບຕິ່ງບໍ່?
ກັນວ່າຕົ້ນກັບຕິ່ງ
ຫາກໍຈະຫາຄົນ.
ເອີ ไอ้ติ่งเอาหาพุ่นบ่
ถ้ามีเงินเลี้ยง
บ่ ไอ้ติ่งลาวคืออัน อยากคือดาราแถวอีสานน่ะเด้ จักคือผู้ใด บ่ มีคนคือเสยใด
คือบ่
เจ้าจะคือผู้ใดวะ จื่อบ่ได้
เทียบเบิ่ง
จัก
เบิ่งเนาะ
<laughs> เฮาก็จำบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าหน้าตาคือๆ กันเลย
เฮาน่ะ เฮาจะเกิดนั้น เฮาอยากสงสารนะ เฮาแก้วก็ได้
เอาหมากตาลลงมาเลย แบ้มันก็ยังมากินนะพี่น้อง <laughs> ลังมันลื่นๆ
ลายบัดนี้ จะโตนี่
บ่กินแล้วหมากตาลนะ กินแบ้บัดนี้
เอาสิ เอาจักโต
เอาจักโตบัดนี้
มานี่เจ้า มานี่ มานี่ มานี่
นั่น นั่น มันว่าเลยบัด ไป ไป โอ้ย ตาโตชอบโอ้ย สิไป
โหเลยเนาะ แบ้เจ้าบ่ไอ้ติ่ง มันคือโหแท้สะ คือโหแท้ จับอุ้มก็ได้เลยเนาะ แอะ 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 เออ มันเขาเลี้ยงซื้อหัวอาหารบ่ เออ เขาจะเลี้ยงซื้อหัวอาหารพี่น้อง แบบ ปล่อยมันไปแน่ แล้วก็ยามมื้อแลงมันก็เลี้ยงซื้อหัวอาหารเนาะ บ่าวต้นกำลังสิขึ้นมะพร้าวสู่กิน พี่น้อง บ่าวต้นขึ้นกกมะพร้าว <laughs> ทั้งมะพร้าวทั้งหมากตาลพี่น้อง สิกินไหวบ่มื้อนี้ ปกติอยู่บ้านเฮาได้พี่น้องเป็นคนขึ้นให้บ่าวต้นกิน แต่ว่ามาอยู่นี่นะ <laughs> ให้บ่าวต้นขึ้นให้กิน น้องชายเฮาดุอีหลีมื้อนี้ ทั้งดุทั้งหล่อ ต้นทั้งหล่อทั้งดุ พอแล้ว สี่หมากกันแหละ ลงมา ลงมา สงสัยโซ่อันให้ผู้สาวเท่านั้นมื้อนี้เบิ่งอยู่ สงสัยโซ่ให้ผู้สาวเท่านั้นมื้อนี้เบิ่งอยู่ จังว่าแหละ สาวเท่านั้นมื้อนี้แหละ ไป โอ้ เก่งอีหลีบ่าวต้นพี่น้อง หาหมากพร้าวบ้านเราอยากหัวแหลมเนาะ เป็นน้ำดินบ่ หรือว่าเป็นน้ำพันธุ์หมากพร้าว
มันเป็นน้ำพันธุ์
นี่พี่น้อง หมากพร้าวหัวแหลม ถือได้อยู่บ่
เอาตอนนั้นก็สาม ตอนนี้ก็สี่ ก็พอดีเป็น พอดีเป็นหกหน่วย
พาลงซื่อๆ โลด
นั่ง นั่งพารถ
เออ นี่ทุกคน บ่เห็นกันแต่โดนๆ เลย อ้ายกับน้อง <laughs> ปีหนึ่งเห็นกันเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
สองเทื่อ
ให้อ้ายผ่าหมากพร้าวให้กิน
เมื่อยแฮง มือจนสั่น ติดกงข้าวสองเทื่อแล้วมือจนสั่น ข้อยสิถือเมือก่อนหน่อย ถือเมือฝากกินดู
มาแล้วแหละ
ข้าวขึ้นสองเทื่อ ขึ้นหายผัดเข้าไอ้ตู้เอฟไว้ผัดหายไปป่าไม่เศร้าเลย ขึ้นหายขึ้นหายเลย เขาแต่ผู้สาวผู้สาวได้หายกับผ้ากับผ้าเผากับบ่เป็นโอ้
เช้ายัง
จักสาวใช่ละ
อื
<laughs> ว่าเขาเป็นว่าเลย
มว่าต้นนะเห็นแต่ผู้สาวพี่น้อง
ผ้าเผาบ่เป็น
บ่แม่นว่าเขาพาบ่เป็นดอก เขาเห็นผู้บ่าวแล้วเขาอยากให้ผู้บ่าวพาให้กินมันจั่งแซ่บ
หัดค่อย
เขาเคยผ่าเนาะ
บ่พาให้
อืม
ค่อยบ่พาให้ค่อยเมื่อย ลง
และทุกคนกินมะพร้าวซะก่อนเฮาก็ ค่ำๆจั่งสิไป แห่เคยบัดนี้ จักสิได้แห่เคยหรือบ่ <laughs> มันไปสองเทื่อแล้ว
<laughs> แล้วผมก็บอก
ใครอยู่ว่าแห่เคยยันเคยแห่
ไอ้ติ่งได้บ่เอาเมียบ่ ฮะ
น่าเชียว
ปีหน้าบ่ อืม
อย่าลืมชวนเด้อเพิ่นน่ะ
แสดงว่ามีผู้สาวไว้แล้วเด้อนี่เนาะ
มีด้วยเหรอ
บ้านใดบ้านใดบอกได้บอกได้บ้านใด
เออ บ้านใดผู้สาวเจ้า
มันคู่แล้ว
อืม มีรูปให้เบิ่งบ่
โอ้ยนะ
เฮือนทางใด
เฮียทางไหน
เฮือนทางใด
แถวนี่แหละแถวคุมนี่
เออทางแถวๆนี่บ่ อืม
จักปี
ชื่อพ่อชื่อแม่นั่นได้ก็เดียว
บ่จักปี
ฮะ
ฮอดบ่ประมาณ20
ประมาณ20 ปลายปีแหละ
อืม
จะได้21 22
โอ้
พอดีครับ สำหรับเราดอก
แสดงว่าปีหน้ากินดองเจ้าอีก
มีหรือบ่บ่แม่นคิดมักเขาหรือว่า
<laughs> อีพ่อบ่เชื่อ
หาเอาเว้ย
<laughs>
เดี๋ยวพอก็ยังหาได้ จะเอาได้บ่
ฮะ
แม่นความ
มักเขาซื่อๆแล้วว่า
แม่นความอ้ายนะพี่น้อง ขนาดพ่อก็ยังหาได้เนาะลูกเป็นหยังสิหาบ่ได้
ลูก ลูกก็ต้องหาได้แหละ เอาคันเอาเขาแล้วก็ไปอยู่
นี่ทุกคนอ้ายพาแล้วแล้ว <laughs> มีดบ่เข้ามันก็สิคนยุ่ยๆๆๆจังซี่แหละเดี๋ยวเราสิซีมเบิ่งน้ำมะพร้าวก่อนบ่มีหลอดดูดพี่น้องมีแต่สิเอาปากดูดเลย อืมแซ่บอยู่ได้น้ำมันก็หวานๆ เอามาดูมีดจ่ออีกบัดหนึ่ง มันฮู้มันอยากน้อยโพด มันนั่นค่าอันคำนวณมัน มักคำอ้ายแล้วเว้านะพี่น้อง พ่อหาได้เป็นหยังลูกสิหาบ่ได้แล้ว <laughs> อีพ่อแล้วก็ยังหาได้ว่าซั่น <laughs>
ลูก
เอื้อยเจ้าได้สายติ่งเอื้อยบ่เลื่อนหรือน้อง
เนาะ เนาะ
น้องบ่ เบิ่งบ่ออกเลยไผเป็นเอื้อยเป็นน้อง คือสิอายุบ่ลื่นกันดอกไล่เลี่ยกันไอ้ติ่งเจ้าจักปีแล้ว
ที่เขา 30 40เลย
ฮอต40
เออฮอด40แหละ
หมดเลย
คองโสดเฮิงเติมเนาะเจ้า <laughs> เดี๋ยวซีมมึงรอบที่สองพี่น้อง
36 37เลย
ต่างกับมะพร้าวบ้านเฮาอีหลีเด้อต้น ทั้งหวานทั้งมันแล้วก็บ่แบบว่ามัน มะพร้าวบ้านเฮามันสิแบบคือนั่นเด้คือน้ำสไปซ์เด้มันสิมีอันเขาเอิ้นว่าส้มๆแบบมันกัดๆลิ้นนั่นเด้มัน
มันสม
อันนี้มันบ่อันนั้นเลยมีแต่หวานกับมันอย่างเดียว
เฮ้ยแต่ของหล่นนะมันพอดีกินมันอ่อน
สงสัยเป็นน้ำมะพร้าวหาวอยู่แหละ
นี่นะมันอ่อนนะ
ซิมมึงดู ซิมลองเบิ่งแซ่บบ่มันแซ่บอยู่เดะ มันหวานกับมันมันสิต่างกับทางเฮา
ข้าวหอม
เป็นจังได หวานเนาะมันหวานมันมัน
มันหวานหวานมัน
หัก
ถ้ามันบ่คือกันกับมะพร้าวบ้านเฮาเด้
หัก ยอมรับว่าหวานหวานแฮงอีหลีพี่น้องแต่ว่า
หวาน
ข้าวหอมมาปลูก
พันธุ์มันก็บ่คือกันเนาะมะพร้าวหัวแหลมอันนี้
เด้นี่เด้มันนี่มะพร้าวหัวแหลม
เดี๋ยวเราอยากซิมเบิ่งหมากอ่อนๆพี่น้องนำอีพ่อ
นี่มัน ของหล่นนะครับพอดี
บ่มีหลอดดูดเนาะไม่มีหลอดดูดนี่กินคักกว่านี้อันนี้มันแบบจักจั่งใดมันคนมายุยมายุยอยู่
โอ้น้ำนะยังเครื่องหมากอยู่
แซ่บพี่น้องอีพ่อกินละ
นี่เครื่องหมาก
ผ่าแล้วก็ดูดเลย
กินดูของดี
เป็นอะไรรสชาติ
ค่อยไปเจ เอาไปหากินญี่ปุ่นอยู่
น้ำเจ้าน่ะมันซ่าอยู่ นะอีพ่อน่ะยังอ่อนต้น
เออยังอ่อนเลยนี่นี่หน่วยนี่
ไอ้ติ่งผ่าอีกไอ้ติ่งหมากอ่อนๆนี่
นี่สามหน่วยนี่อ่อนเบิด
มาทั้งที่บอกกินให้มันอิ่มเลย
เล่นยังอยู่หน่วยหนึ่งหน่วยอ่อนอาจจะกินเอาบ่ได้
อีพ่อยกเอายกเอา มาไอ้กินอีกหน่อยนี่ก็ได้ นี่ทุกคนพอน้องกรลงมาแต่ต้นหมากตาลแล้ว กินมะพร้าวอ่างอยู่เอาเอิ้น FC กินนะ
มาเด้อพี่น้องกินกับข้าวนำกัน
น้ำมันจะกินแล้วได้กินแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
มะพร้าวบ่อ่อนบ่แก่พี่น้องพอดีกิน
เอามีดได้จิ้มเอามีดจิ้มเอา
มีจิ้มได้บ่
ได้
พี่น้อง <laughs> เนื้อแบบนุ่มๆนะเนื้อมะพร้าวเนื้อแบบนุ่มๆพอดีนุ่มๆ
อิ่มแล้วกินหลายกะ
เนื้อมันก็แซ่บนะ ทุกคนให้พ่อน้องกรพาหมักตาลสู่กินพี่น้องหมากบักใหญ่ๆเนี่ยหมากนี่คือหมากใหญ่สุดพี่น้องแล้วก็มีลายตาพร้อม แต่ว่าสูตรการผ่าหมักตาลนี่ก็อาจสิบ่เป็นมืออาชีพปานใดพี่น้องเพราะว่า
ยันพระ
บ่แม่นพ่อค้าขายหมักตาล <laughs> บ่เป็นเพียงแต่ว่าโจรขี้ลักหมักตาลก็ซื่อๆ
เป็นแต่อาชีพอื่น
<laughs> บ่แม่นฝีมือพ่อค้า แต่ว่าก่อนสิผ่านี่ก็เบิดหลายหมากครับพี่น้องผู้เฮากินรู้สึกว่าท้องอะรู้สึกแน่นๆแล้วตอนนี้
อิ่มเขาเรา
อิ่มข้าวบ่
เรียกว่ายาหมักตาม
เขาก็ยัง
ฮะ
เขาก็ยัง
ขัวชิ้นหมู
ตอนข่อยมาก่อนน่ะ เราหาขัวซี้นมากิน เอาซี้นข้อยกินอันเดียวนึงข้อยจงท้องเมียนกับเป็นตอนหน้าคำมันสิได้กิน
โอ้พันแล้วพันแล้ว พันแล้ว
ทุกคนสิถึงแล้ว แต่ว่าบ่อนเฮาถ่ายคลิปเนี่ยมันใกล้กับงานดองเขาเจ้าพี่น้องมันก็สิมีเสียงเพลงดังจักหน่อย <laughs> เขาเจ้ายังเต้นอยู่
ไปเดินหาวัดโด ผู้สาวเอาเบียร์มาหับตอนอีกเบียร์หับตอนแล้วก็ สาวงามไร เฮ็ดอยู่เอ้ยกี่กาเล็ดอ่ะขนาดไอ้ติ่งว่าแต่บ่เห็นโหผู้สาวงามใดโตเขาเจ้าเขาขึ้นมาแต่ปักเซงามๆนะสาว ผู้สาวขึ้นมาแต่ปากเซเบิ่งวาน
สาวนี่ใช้มาแต่ปักเซนะ
เขาขึ้นมาแต่ทางใต้พ้นเจ้าพี่น้องเขา
เอาโอเค
อ้าวรถวิโก้คันเดียวนะ เขาในนะ16 คนเลยแต่วิโก้คันเดียวนะ
ห่วย
เออ 16 คน
ขี่กระโดดแท้ป้าทุกคน
ไผก็อยากมาไผก็อยากมาแล้วว่าเขาก็ไปก็เป็นรถตู้ออกมา <laughs> ลากออกมานี่ไง เป็นเจ้าหัวกับ
เอา
ตู้
เบียร์หำหลายๆ หลาย
<laughs> มาเด้อทุกคนมาเด้อกินนำกัน
เอาเบียร์หำหลายๆ
น้ำมันแตกออกก่อน
มาอยู่คอย
ดูดน้ำมันก่อน
คอยกันคอเสียอยู่แต่หมู่บ้านนี่เขาเนี่ยเขานั่งเขานั่งอยู่
แซ่บอะไร <laughs> ดูไปเอาอีกดูเอาอีกดู
คือขัดจันนี่
ให้เบิ่งนะ
คอย
<laughs> อย่าน้ำมันแตกทีมจะได้น้ำมันดูดกินก่อน
พี่น้องครับ
พี่น้อง
ขักแล้ว
บ่อนบ่แก่พอดีกินมาเนี่ย ตอนแรกเขาคิดว่ามันสิแก่โพด แต่ว่ามันมากินอะไรก็บ่แก่
เนี่ย
ผู้ส่งท้าย ยังหลายเลยน้ำมันค่อยกินหน่อยเดียวนึง ไปเบิ่งในข้างกัน <laughs> ทุกคน อีพอเอาไปผากเขาเอื้อยเนาะเขาทีมงานเอื้อย แล้วก็อีแม่พวกเขาอยู่เฮือน ซุมเฮากะก่อนสิเมื่อก็กินอิ่มก่อนจังได้เมื่อ <laughs> บ่อิ่มบ่เมื่อเนาะบ่เนี่ย
บ่เมื่อ
บ่อิ่มบ่เมื่อพี่น้อง อ่ะพี่น้องสิขอหยุด ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พ้อกันอยู่เฮือนเจ้าสาวพี่น้อง4 โมงแลงพี่น้องไปพ้อกันอยู่เฮือนเจ้าสาวเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปก่อนพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ให้กำลังใจเฮามาโดยตลอดเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสำบายดี บ๊ายบาย